อ่า ว้าว เปรี้ยวมากครับ ตรงนี้เป็นแหล่ง แหล่งของอันนี้เลยนะฮะเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาเจอกับ Doi Matters อีกแล้วนะผม ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ อ่าสวัสดีปีใหม่ก่อนนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับแล้วก็ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับปีเก่าก็ขอให้ ลืมลืมไปนะครับสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนะครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ในป่าดิบเขานะฮะ อ่า วันนี้ผมจะพาไปดู อ่า พืชชนิดหนึ่งนะฮะที่ที่ขึ้นตามป่าดิบเขานะผมถ้าพูดชื่อขึ้นมานะครับหลายคนอาจจะรู้นะครับผม ว่าพืชชนิดนี้มันเป็นเหมือนกาฝากเนาะ เป็นเหมือนกาฝากที่ขึ้นตาม อ่ารากไม้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่า มันขึ้นยังไงมันหน้าตาเป็นยังไงนะหลายคนอาจจะเห็นนะฮะป่าดิบเขาอย่างเงี้ยมันมีพืชที่เป็นอย่างเงี้ยเยอะนะครับผมโอเคเรามีภารกิจตามหาอ่ากระโถนพระฤาษีนะครับวันนี้ไปดูกันนะว่า อ่ามันจะงดงามแค่ไหนนะครับอ่าได้ข่าวว่ามันมีเยอะมากนะครับป่าดิบเขาอย่างนี้นะครับ โอเคเราไปดูกันเลยนะครับผม ก็เมื่อกี้เดินมา <laughs> เหงื่อแตกนิดหนึ่งนะฮะ อ่า ว้าว ก็เราต้องหา ที่มันมีต้นไม้ใหญ่ๆนะฮะ แล้วก็ น่าจะมีพวก อ่าต้นไม้ใหญ่ๆแล้วเป็นที่ชื้นๆหน่อยนะฮะ น่าจะมีกระโถนพระฤาษีนะครับผมตอนนี้ที่ผมอยู่นะฮะเนี่ย มันเป็น อ่ามันเป็นอันนี้นะครับเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าใบตองสาดใช่ไหมครับเนี่ย เยอะมากครับผม ซึ่งใบตองสาดอย่างนี้นะครับมันจะขึ้นตามที่ชื้นๆนะฮะแล้วก็ที่มีแหล่งน้ำนะฮะ ที่มีแหล่งกำเนิดของน้ำนะครับผม โอเคไปดูกันว่ามันอยู่โซนไหนนะตรงไหนนะฮะ ต้องเดิน ดีๆนะครับ ป่าดิบเขาอย่างนี้ป่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับเพื่อนๆครับ ก็ ต้องหาก่อนนะว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ นี่ครับนี่อันนี้เป็นกระโถนพระฤาษีที่มัน เนี่ย ที่มันตายแล้วนะฮะเนี่ย อ่านี่ก็มีหลายอันมากเลยนะครับที่ยังไม่ตายนะผมจะพาไปดูที่ยังไม่ตายนะ อ่าเห็นไหมเนี่ยที่ยังไม่ตายนะฮะเนี่ย แล้วก็อันนี้ยังยังไม่บานนะฮะอันเนี้ยเห็นไหม เยอะมากครับเนี่ย ยังไม่บานนะฮะ โอ้โหเนี่ยเราดูนะฮะ มันสวยงามมากครับเพื่อนๆครับ อ่าพืชชนิดนี้มันจะขึ้นตามเนี่ยครับรากไม้นะฮะ มันเหมือนเป็นปรสิตนะฮะ เป็นปรสิตหรือเปล่าไม่รู้นะเขาเรียก อ่ามันมันอาศัยรากไม้ในการ อ่าฟักตัวหรือก่อกำเนิดตัวของมันนะฮะ เนี่ยมันมีเยอะมากครับเนี่ย อ่านี่นี่ก็มีดอกหนึ่งนะฮะเนี่ย เนี่ยครับนี่ อ่านี่ดอกนี่สวยมากครับ โอ้โหเยอะมากครับ นี่ สวยงามครับผม ว้า เนี่ยผมเจอเยอะมากครับผมเนี่ยตรงนี้เป็นแหล่ง แหล่งของอันนี้เลยนะฮะเนี่ย สวยงามครับเนี่ยดูใกล้ๆเนาะ ก็ ให้มันเกิดให้มันเติบโตตรงนี้นะฮะ มันมีลูกเยอะมากครับเนี่ยนี่ก็เจอนะฮะเนี่ย อันนี้ก็อืมมันบานแล้วก็มันตายแล้วเนาะเนี่ยเจออย่างนึง อันนี้ก็ใช่นะฮะเนี่ย เยอะมากครับเพื่อนๆครับ เนี่ย เนี่ยลูกที่เอ่อดอกที่มันตายก็มีนะฮะเนี่ยเยอะมากครับ อ่าแล้วก็ เห็นไหม ว้าสวยงามครับ สวยงามแต่ดอกนี้ผมว่าสวยงามกว่านะครับเนี่ย ว้าเยอะมากครับผม โอ้โห อ่า เดี๋ยวผมเจอฝั่งโน้นนี่นะครับสามดอกนะฮะสองดอกนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูเนาะ อ่าโอเค นี่ครับ นี่ครับโอ้โหดอกนี้สวยมากครับเนี่ย กระโถนพระฤาษีนะฮะเป็นแหล่งอ่า กระโถนพระฤาษีเลยนะครับเนี่ย สวยงามครับผม โอ้โหเนี่ยมีหลายดอกมากครับ เนี่ยโอ้โห เนี่ยครับ ว้าว โอ้โหสวย นี่ก็เจอนะครับเนี่ยเป็นแหล่ง ต้นกำเนิดของมันเลยนะครับเนี่ยแหล่งกำเนิดตรงนี้เลยนะฮะเนี่ย อ่าจะอาศัย พวกอ่ารากไม้นะฮะในการ ก่อกำเนิดของมันนะฮะ โอ้โห ครับ ครับถือว่ามันเยอะมากครับผม ตรงนี้ครับ แหล่งตรงนี้มีกระโถนพระฤาษีเยอะมากครับ ยังไม่ฟักอีกเอ่อยังไม่บานอีกหลายดอกมากครับผม เนี่ยข้างล่างนะฮะ โอ้โห เยอะมากครับเพื่อนๆฮะ อ่า เนี่ยมีนี่อีกดอกหนึ่งนะเนี่ย ยังไม่บานนะฮะ เนี่ยดอกที่ผมเห็นว่ามันสวยที่สุดคือดอกนี้ฮะเนี่ย สวยมากครับ เนี่ยที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะ ดอกนี้นะสวยมากครับเนี่ย โอ้ถ่ายรูปคู่กับดอกนี้หน่อยนะ <laughs> สวยงามครับกระโถนพระฤาษีเนาะเขาเรียก ก็ปกติ ก็มันจะขึ้นตามป่าดิบขาวอย่างนี้นะฮะ ที่เป็นแหล่งน้ำด้วยนะฮะแหล่งน้ำหน่อยๆนะฮะชื้นๆหน่อยๆ ตัวนี้จะขึ้นเยอะนะฮะถึงถือว่าตรงนี้เป็นแหล่ง ของกำเนิดกระโถนพระฤาษีเลยนะครับผม นี่ครับ โอ้ นี่ครับสวยงาม สวยงามจริงๆนะเนี่ย ดอกนี้ก็สวย เยอะครับตรงเนี้ย ครับตรงนี้มันมีเยอะมากครับผมกระโถนพระฤาษีอะฮะ โอ้โหเดี๋ยวเราจะเหยียบมันเนาะค่อยๆระวังหน่อย โอ้โห เป็นป่าดิบเขาอย่างนี้นะครับมันมีเยอะมากครับ โอ้โหเป็นแหล่งเกิดของมันเลยนะตรงเนี้ย โอ้โห เดี๋ยวถ้าใครยังไม่เคยเห็น อ่าเป็นๆนะก็เรียกว่าเป็นๆหรือเปล่าเนาะ ดอกที่มันยังไม่เฉานะฮะ มันออกสวยงามมากนะครับตัวตัว อ่าที่ อ่าดอกที่มันยัง ยังไม่ผุบนะฮะที่มันยังบานอยู่นะฮะ มันสวยงามนะขึ้นสวยงามจริงๆนะฮะ โอ้ เดี๋ยวผมไปดูฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ ว่าเจออยู่หรือเปล่า อ่า แต่ตรงโขดหินเมื่อกี้นะครับมันมีอยู่เนาะ เยอะมากครับ อ่าตรงนี้ ตรงนี้ อืมไม่เจอแล้วนะ อ่าแหล่งตรงนี้เมื่อกี้นะครับตรงนั้นนะเยอะมากครับ มีประมาณห้าหกดอกได้เลยนะฮะ เพื่อนๆครับมันมีต้นไม้ใช่ไหม ต้นนี้เหมือนต้นอะไรไม่รู้อะต้นไทรหรือเปล่า ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนเนาะอาจจะเจออีกก็ได้ครับ เดี๋ยวเดินไปฝั่งนี้ก่อนนะฮะ ทางมันขรุขระนิดหนึ่งนะฮะเป็นโขดหินอะไรนิดหน่อยนะฮะต้องเดินเบาๆนะฮะเดี๋ยวล้มนะฮะ เพราะว่ามีพวกเถาวัลย์เถาวัลย์พวกนี้นะครับมันจะคอย เกาะ เกาะเท้านะฮะทำให้เดินลำบากหน่อยนะฮะ โอเคค่อยๆเดินเนาะ ผมเจอนี่นะฮะเนี่ย เถาวัลย์ต้นนี้นะฮะเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะ เหมือนจะเป็น ลูกสะบ้านะฮะสะบ้านะฮะ ผมเจออีกกระโถนหนึ่งนะฮะอยู่ตรงนี้ ไปดูกระโถนนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ย โอ้มันเยอะมากครับเนี่ย นี่นี่ นี่ครับเนี่ย เจอแล้วนะนี่ สวยงามครับเนี่ย ว้า จะงอกจะบานอีกอันหนึ่งแล้วนะเนี่ย ว้าเยอะครับ ครับมันสวยครับเนี่ยเยอะมากครับผม ผมไม่รู้ว่ามันมีคุณสมบัติเรื่อง ผมไม่รู้ว่ามีคุณสมบัติเรื่องยาด้วยหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะเนี่ย แต่ว่าดอกมันสวยงามนะฮะสวยงามมากครับผม ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนเนาะอาจจะเจอก็ได้ครับ โอเค let's go ที่จริงมันมีเยอะมากนะครับมันมีแบบอีเนี้ยที่มันตายก็สีดำๆคือมันมันบานแล้วก็มันตายไปแล้วเนาะ โอเคไปต่อครับผม ข้างบนนะ ไปเดินจนเหงื่อแตกเหมือนกันนะฮะ อ่าผม ผมยังไม่เคยเห็นดอกจริงๆนะฮะเพิ่งมาเห็นวันนี้นะครับผมกระโถนพระฤาษีนะฮะ เดินป่ามาเยอะนะฮะแต่ไม่เคยเห็นดอกจริงๆเนาะ เลยวันนี้ก็ ทำภารกิจนะฮะ ตามหากระโถนพระฤาษีนะครับผม อ่าก็ ทำให้ไม่ผิดหวังนะฮะก็เจอจนได้นะครับผม โอเค ว้า ค่อยเดินนะ โอ้มันมีนะเพื่อนๆนะ มันมีเยอะนะ ตรงนี้ก็เจอเนาะเดี๋ยวผมไปดูฝั่งนี้ก่อน อาจจะมีก็ได้ฮะ อ่าผมเจอแล้วดอกหนึ่งนะฮะ อีกกระโถนหนึ่งแล้วนะผม ตรงนี้นะ อ่าสองดิ เนี่ยครับ นี่ครับเพื่อนๆโอ้ เยอะมากครับเนี่ย นี่ครับนี่โอ้โหลูกนี้แดงมากครับ อ่า อันนี้ก็ยัง นี่ครับยังไม่ ยังไม่เฉาตายนะครับเนี่ย ที่เฉาตายก็มีแล้วนะครับเนี่ย นี่คือเฉาตายแล้วเนาะจะเป็นอย่างนี้ จะแดงตายแล้วเนาะ อ่าแล้วก็นี่ครับ โอ้โหมันเยอะฮะเนี่ย นี่ อืม นี่ครับ แล้วก็นี่เนาะนี่ โอ้โห นี่ครับเวลามันจะ บานมันจะตูมเหมือน อ่า ดอกนะฮะเนี่ย นี่ครับแดงมากครับผม เนี่ยมีหลายหัวมากครับ นี่ โอ้เยอะ เยอะจริงๆครับผม นี่ ว้าว ก็สวยงามนะ โอ้เยอะมากครับ นี่ก็อันนี้ก็ตายแล้วเนาะลูกนี้ตายแล้ว อ๋อที่จริงมันเยอะนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็มีนะ ว้าว เยอะมากครับผม โอเค อ่านี่ก็ใช่นะเนี่ย คือมันขึ้นเป็นแหล่งของมันเลยนะ เหมือนกับว่าเป็นแหล่งของมันเลยนะฮะตรงเนี้ยกระโถนพระฤาษีเนี่ยฮะเนี่ย อันนี้คือ อ่าดอกที่มัน แห้งตายแล้วนะฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูเนาะ นี่อันนี้ก็ใช่นะเนี่ย นี่ครับเนี่ยมันตายแล้วตรงนี้ อันนี้ก็เพิ่งตายนะฮะเนี่ย โอ้โหเยอะนะเนี่ย เพิ่งตายนะเนี่ยเห็นไหม ผมว่าแถวนี้มันน่าจะมีแบบเยอะมากครับผม แถวนี้มันน่าจะมีแบบเยอะเยอะจริงๆนะฮะ ถ้ามันตายแล้วอาจจะมีสเปิร์มอะไรพวกนี้เนาะปิวแล้วก็ ผสมพันธุ์ใหม่ของมันเนาะอันนี้ผมไม่รู้นะผมก็มั่วเหมือนกันนะผมไม่รู้ว่า มันใช้วิธีการสืบพันธุ์กันยังไงเนาะกระโถนพระฤาษีเนี่ย ใครที่รู้ก็ลอง ก็ใครที่รู้นะให้ลองคอมเมนต์มาก็ได้นะฮะอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะฮะ ว้าว ต้นไม้ตรงดูต้นไม้ต้นนี้นะฮะ มีต้นเฟิร์นนะฮะเนี่ย ต้นเฟิร์นเกาะเยอะมากครับผม นี่ครับเนี่ย อ่ะ เนี่ยเป็นต้นเล็กๆนะฮะแต่ว่าไม่ใหญ่มาก แต่ต้นเฟิร์นเกาะจนถึงข้างบนเลยนะเนี่ย บนยอดตรงนั้นเลยเนาะ เนี่ยครับเนี่ย โอ้โหเยอะมากครับต้นเฟิร์น อ่าแล้วพวกนี้ก็เป็นเถาวัลย์นะเนี่ย เถาวัลย์เต็มเลยนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรเนาะเถาวัลย์ลูกสะบ้าก็ได้นะฮะมันชอบขึ้นอย่างนี้นะฮะ ต้นมันจะใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูเห็ดตรงนี้เนาะ มันมีเห็ด อยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมครับเนี่ย เห็ดเต็มเลยนะ ว้าว นี่ครับ เยอะมากครับเห็ดนี้ นี่ก็มีนะ คือป่ามันสมบูรณ์จริงๆนะตรงเนี้ย แล้วผมเจอนี่อีกลูกหนึ่งนะฮะเนี่ย กระโถนพระฤาษีเนาะ มีลูกหนึ่งที่ยังไม่บานนะเนี่ย คือมันเยอะจริงๆนะตรงเนี้ยครับ เนี่ย เยอะมากครับ โอ้ เป็นแหล่ง เป็นแหล่งของมันเลยนะฮะตรงเนี้ย โอเค ก็ได้สำรวจป่าดิบเขาอย่างนี้นะฮะ เจออะไรเยอะดีนะผม ครับเพื่อนๆครับ ก็เมื่อกี้แหล่งที่เราเจอตรงนั้นนะเยอะมากเลยนะฮะ แต่ผมจะไปมาดูฝั่งนี้นะฮะว่ามันจะมีอยู่หรือเปล่าเนาะแต่เมื่อกี้ตรงนั้นนี่เป็นแหล่งของมันเลยนะฮะเป็นกระโถนพระฤาษีเยอะมากครับผม ก็ สวยงามครับเป็นความสวยงามของธรรมชาตินะฮะ เราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมขอเดินหาก่อนนะ ไม่รู้ว่ามัน จะเจอหรือเปล่านะครับเพราะว่า หามันไม่ใช่แหล่งมันหรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อผมเจออีกแล้วผมเจอแล้ว นี่นะผมว่าแถวนี้มันน่าจะเป็นแหล่งของมันนะ แหล่งของมันจริงๆนะฮะ นี่ครับผมเจอแล้วผม เอาไม่ใช่ เอาใบไม้สีแดงนะฮะผมนึกว่าเป็นกระโถนพระฤาษีแต่ไม่ใช่ ดูผิดนะครับเดี๋ยวไปหาใหม่ครับ ไปหาใหม่ครับ ว่าเจออยู่หรือเปล่า ต้องเดินไปฝั่งนี้นะ โอเค เอาเห็นไหมครับเห็นไหมครับ อันนี้รอยของ เนี่ย มันจะเป็นหมูนะเนี่ย อันนี้รอยหมูป่านะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหม หมูป่านะครับมากินของมากินอะไรหากินตอนกลางคืนนะฮะ โอเค เพื่อนๆครับผมเจอเถาวัลย์เนาะ แต่มันตายแล้วนะเนี่ยมันเป็นหนามอย่างนี้เนาะ นี่ครับต้นใหญ่มากนะ นี่ครับ เพื่อนครับผมเจอผลไม้นะเห็นไหมเป็นผลไม้ป่านะเนี่ย มันเวลาอ่ามันลูกเยอะๆนะครับมันจะเป็นพวงนะเหมือนพวงขององุ่นนะฮะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเจ้ากระเปโดแมคคลีนะครับ ผีเสื้อตาโตนะครับผมแปลภาษาไทยเนาะ ภาษาไทยผมไม่รู้นะชื่อภาษาไทยจริงๆนะฮะ เดี๋ยวลองชิมดูว่ามันอร่อยไหมครับเนี่ย ผมว่ามันเปรี้ยวนะเคยกินตั้งแต่เด็กๆแล้วนะฮะเนี่ย อืม เปรี้ยวนะครับออกลื่นๆนะฮะลื่นๆแล้วก็เปรี้ยวๆนะฮะเนี่ย อืม ดีผลมันร่วงหมดแล้วนะ เปรี้ยวครับเปรี้ยวแล้วก็ลื่นๆนะครับ กินได้ครับ เจ้ากระเปโดมแบคทีนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ต้นอบเชยแล้วนะเนี่ย อบเชยป่านะครับเนี่ยมัน มันจะหอมมากเลยนะฮะเนี่ย อ่าเวลาโตนี่มันต้นมันใหญ่มากนะครับต้นอบเชยนะฮะ นี่หอมมากครับแถวนี้จะมีต้นอบเชยป่าเยอะนะฮะ หอมเลยนะฮะ ต้นที่โตๆก็เจอนะฮะแต่ว่า เมื่อกี้ผมเจอต้นที่โตๆอยู่ฝั่งนั้นนะไม่ได้ถ่ายไว้นะฮะ เนี่ยตอนนี้ต้นมันเล็กอยู่นะฮะนี่ต้นนี้ นี่ครับอบเชยครับผม เอาไว้ทำพะโล้แล้วก็พวกก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นเปลือกมันเนาะ ครับ เพื่อนๆครับผลที่ผมกินเมื่อกี้นะฮะ ที่บอกว่าเป็น ลูกห้าผีเสื้อตาโตนะครับ ภาษากะเหรี่ยงเรียกเจ้ากระเปโดแมคคีนะครับผมภาษาไทยผมไม่รู้นะฮะผมเจอแล้วนะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนาะ เวลามันสุกแล้วลูกมันจะแดงๆนะฮะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับนี่ นี่ครับ เนี่ยเมื่อกี้มันตกนะนี่มันยังไม่ตกนะ ยังกินได้อยู่นะเนี่ย อ่านี่ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวลอง อ่านี่ครับเดี๋ยวผมลองกินอีกรอบหนึ่งนะฮะ อืม เปรี้ยวมากครับ อืม เหมือนมันยิ่งสุกมันยิ่งเปรี้ยวนะครับผม ข้างในมันจะเหมือนเหมือนลูกกาแฟเนาะ ลื่นๆอย่างนั้นเลยนะฮะ อืมน่าจะมีวิตามินซีนะเพราะมันเปรี้ยวนะฮะ อืม เปรี้ยวมาก อืม ลูกกาแฟเลยเนาะข้างในอะ โอเค ครับ เพื่อนๆครับก็เมื่อกี้ผมก็ได้ตามหาเนาะกระโถนพระฤาษีนะครับ เมื่อกี้ผมไปฝั่งนู้นนะไม่เจอเลยนะเจออยู่อันนึงฮะ แต่ว่ามันมันยังไม่บานนะฮะ แต่ว่าข้างล่างที่อ่าไปเมื่อกี้นะครับมัน มันเยอะมากครับผมกระโถนพระฤาษีนะฮะ เดินมันชันฮะเดินเดินจนเหนื่อยนะฮะตอนนี้ อ่าก็พักก่อนเนาะ แต่ว่าภารกิจวันนี้ก็สำเร็จนะครับผมก็เป็นการตามหากระโถนพระฤาษีนะฮะที่ผมยังไม่เคยเห็นเป็นๆเหมือนกันนะเห็นแต่ในรูปนะฮะ อ่านี่ก็เพิ่งมาเห็นนะครับผม โอเคภารกิจวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับกระโถนพระฤาษีที่ใครยังไม่เคยเห็นนะฮะ ก็ได้เห็นวันนี้แล้วนะครับ โอเคก็วันนี้ก็ต้องจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะผมเพราะว่า ก็ต้องเดินทางกลับแล้วครับเพราะว่าไม่ได้นอนป่านะวันนี้ครับ ก็ปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนนะฮะ ก็มีสุขภาพที่ดีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องสวัสดีปีใหม่ ชาว Doi Matters ทุกคนนะครับผมก็ขอให้ร่ำรวยนะครับปีเก่าสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนะครับขอให้ทิ้งไปนะครับผมอย่าได้เก็บไปคิดนะครับคิดแต่สิ่งที่ดีงามแล้วก็สิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปนะครับผม ก็ขอให้ผ่านพ้นโควิดไปด้วยกันนะครับผมขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ซับตะไคร้นะครับช่อง Doi Matters ทุกท่านนะฮะ ก็ <laughs> ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับตะไคร้กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่แล้วก็ชาว Doi Matters ทุกคนนะครับผมก็ขอให้มีความสุขนะครับ